โอ้โหต้องบอกว่านี่คือวินาทีนะครับที่นักแบดมินตันขวัญใจแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศขึ้นมือหนึ่งของโลกแล้วครับวิวกุลวุฒิวิทิตสารครับมืออันดับ2แต่ว่าตอนนี้เขาคือมือหนึ่งของโลกเดี๋ยวดูวินาทีนะครับที่เขาสามารถขยับขึ้นไปได้นี่คือคนแรกของประเทศไทยแล้วครับในฝ่ายชายแล้วดูครับยกไม่ผ่านเรียบร้อยโอ้โห เจอหลินชุนยี่มือ19ของโลกแล้วครับทำได้ครับสุดยอดครับโอ้โหต้องบอกว่าโคตรเฮ เฮดังๆครับสำหรับวิวกุลวุฒิโอ้โหไม่มีอะไรจะสะใจกว่านี้แล้วนะครับแฟนกีฬาชาวไทยและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจล่ะครับกรีฑาครับ4x100และเทพบิวนี่โอ้โหดูสิครับแซงครับแซง5ครับเข้าที่2เดี๋ยวดูแซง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 โอ้โห สุดยอดโคตรมันถ้าใครได้ดูบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรมันครับโอ้โหต้องยอมจริงๆครับ ภูริพลบุญสอนครับคว้าเหรียญเงินโอ้โหไปกับเพื่อนๆนะช่วยเพื่อนๆเลยว่างั้นเถอะนะครับอ่ะและก็ปิดท้ายกันที่บุรีรัมย์นะเดี๋ยวมาดูกันกับความสุดยอด4แชมป์แต่มันมีดราม่าพอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเราคงจะต้องมาเริ่มต้นกันด้วยข่าวที่น่ายินดีจริงๆนะครับนั่นก็คือมือหนึ่งของโลกครับชายเดี่ยวไทยคนแรกโอ้โหวิวกุลวุฒิครับคือจังหวะที่ตีแต้มสุดท้ายนะเอาจริงๆนะโอ้โหอย่างเดือดอะเราก็ลุ้นใจจดใจจ่อเลยนะครับกว่าจะเอาชนะได้แล้วสุดท้ายเนี่ย หลินชุนยี่ก็มาพลาดเองเราก็ได้เฮกันนะแต่ว่าเรายังเหลือเกมนัดชิงไงเดี๋ยวต้องมาดูว่านัดชิงของเราเนี่ยจะมันจะเดือดขนาดไหนนะในช่วงเย็นนะครับแต่ต้องบอกเลยนะว่าเอาจริงในเซตที่2เนี่ยช่วงที่เราเสมอดูดีดูดีอูอีกันเนี่ยก็มีความตึงเครียดพอสมควรนะครับทุกคนฮะหรือไม่ก็เป็นจังหวะที่เราโดนแซงอ่ะไอจังหวะที่เราโดนแซงเนี่ยต้องบอกเลยครับทุกคนฮะโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องคือต้องบอกครับว่า3แต้มในช่วงท้ายเนี่ย15-18 กว่าจะมาเสมอกันได้เนี่ยโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเล่นเอาเกือบแย่นะครับทุกคนฮะ โอ้แต่สุดท้ายเราก็รอดมาได้แล้วก็มาแบบโอ้โหจนแล้วจนรอด 21-21 นะครับ และเราก็กลับมาชนะครับ 25-23 ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ว่ากว่าจะปิดได้เนาะมันไม่เหมือนเซตแรกเนาะไม่เหมือนเกมแรกนะฮะ 21-11 โอ้สุดท้ายเราเอาชนะไป 2-0 เกมก็ต้องบอกว่าเฮเฮจริงๆนะแล้วมันก็เป็นการลุ้นแบบชนิดที่ว่าหัวใจจะวายครับทุกคนนะโอ้ มันเป็นอะไรที่เดือดมากๆดูแบดมินตันทีไรตั้งแต่โอลิมปิกแล้วครับหายใจไม่ออกเพราะว่ามันกั้นหายใจเองโดยปริยายครับสุดท้ายเนี่ยโอ้โหท่านคุณหญิงปัทมาเนี่ยก็เข้ามาดีใจ นะครับกับทางวิวกุลวุฒิก็ต้องชื่นชมนะว่านี่คือหน้าตาของประเทศไทยจริงๆนะครับนักแบดมินตันชายเบอร์ 1ของโลกคนแรกของไทยที่เป็นฝ่ายชายโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงอะครับโคตรเท่เลยแล้วก็จะเข้ารอบไปชิงชนะเลิศนะครับประมาณสัก 4:30 นนะคู่ที่4อะครับก็ช่วงเวลาแถวๆนั้นเจอกับลูเอาชนะโปปอฟมาได้เอาละครับเหมือน rematch มานะครับเราต้องจัดการให้อยู่เอา 2-0 เกมไป เอาเดี๋ยวต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะทุกคนฮะเดี๋ยวเรามาเชียร์ไปด้วยกันว่ามันไหวไม่ไหวยังไงเป็นยังไงเราก็ต้องเอาชนะและเป็นแชมป์อ่ะมันต้องแบบเหมือนว่าสมศักดิ์ศรีเบอร์ 1ของโลกอะวะเป็นแชมป์ดิ นะครับอ่ะนี่ก็คือทางด้านของแบดมินตันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปนะขณะเดียวกันครับวิ่ง4คูณ100 เมตรนะครับต้องบอกเลยว่านี่คือโอ้โหความสุดยอดคือเอาวินาทีที่แบบเขาวิ่งเข้าเส้นชัยมาให้ดูมันแซงดูครับดูเขาแซงแซงแซงโอ้สับตีนแตกครับอยากจะพูดให้มันตะโกนดังๆคือแบบ มันเก่งอ่ะทุกคนโอ้โหมันยากนะครับถึงแม้ว่าเราจะรับไม้กันไม่ดีนะในช่วงไม้2ไม้3เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเรามีข้อผิดพลาดแต่ว่ามันผิดพลาดแล้วมันแซงเข้าเนี่ยจากน่าจะอยู่ประมาณที่5ผมว่านะเนี่ยมันอยู่เนี่ยมี 4-5 คนเนี่ย 4-5 คนตรงเนี้ยแล้วดูดิครับจังหวะแซง9 9ตึงตึงดึงโอ้โหดูดิฮะมันดึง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 มันแซงโอ้โห มันแซงขนาดนี้ได้ไงครับเทพบิวโหดไป โอ้ขอดูอีกรอบเดี๋ยวขอดูอีกรอบแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเขาดีใจกันว่าแบบ โอ้โห เป็นคนที่รู้สึกว่าเห็นนักกีฬาไทยประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกว่าเนี่ยครับคือเราต้องสนับสนุนกันนะ เขาเหนื่อยมาตลอดทั้งปีมาวิ่งอยู่ประมาณนาทีนึงอะนะครับไม่ถึงนาทีด้วยถ้าวิ่ง100 เมตรก็10 วินะแค่นั้นเลยครับโอ้มาสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาติของเราครับดูสิครับแล้วก็เข้าเส้นนะเข้าเส้นชัยไปด้วยเวลาที่น่าจะเป็น season best นะครับทั้ง4คนเลยนะครับก็ประมาณ 38.78 วินาทีคว้าเหรียญเงินไปครอง4ท่านนี้เนี่ยก็มีคุณณัฐวัฒน์ธวัชชัยชยุทธเทพบิวภูริพลบุญสอนโอ้โหแล้วเดี๋ยวดูตอนดีใจมัน happy ครับ happy ครับนี่ อกธงไตรรงค์นะครับทุกคนนะและฝ่ายหญิงก็ได้ด้วยฝ่ายหญิงก็ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวบอกนิดนึงนะครับประเภทหญิงเนี่ย4คูณ100นะครับก็เป็นทองแดงนะฮะเราคว้าในทองแดงเอเชียปี 2023 เราก็รักษามาตรฐานเอาไว้ได้นะครับตอนนี้สาวไทยอยู่ในลู่ที่ 5 แล้วก็คว้าอันดับ 3 44.26 วินาทีนะครับคว้าเหรียญทองแดงไปได้สุดยอดครับปรบมือให้กับนักกีฬาของทีมชาติไทยที่ไปร่วมแข่งขันนะครับเอาจริงๆถ้าให้สรุปกันเลยเนี่ยนะครับเราได้เหรียญมาทั้งหมดเนี่ยนะครับน่าจะ7เหรียญสรุปเหรียญกีฬาทีมชาติไทยนะ100 เมตรชายภูริพลบุญสอนขว้างจากหญิงนะครับเหรียญเงินนะเนี่ย4คนเหรียญเงินสุเบนรัตน์อินแสงนะครับวิ่ง 5,000 เมตรชายคีรินตันติเวชนะครับวิ่งผลัด4คูณ100ก็อย่างที่บอกไปนะครับทองแดงก็ผู้หญิงได้ไปนะครับกระโดดสูงชายตะวันแก้วดำนะครับแล้วก็ ฝ่ายชายอีกเช่นเดียวกันกระโดดค้ำชายภาสพงษ์อำสำอางครับโอ้โหอ้าวปรบมือสิครับทุกคนฮะรออะไรครับก็นี่ก็คือความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้นะ เราไปดูฟุตบอลหน่อยดีกว่าฟุตบอลไทยโอ้โหโคตรดราม่าทุกคนเอาจริงตอนเนี้ย โอ้บุรีรัมย์คว้าแชมป์4แชมป์ยินดีด้วยก่อนเลยนะครับยินดีกับบุรีรัมย์เก่งมากๆคือเก่งจัดๆแต่มันมีประเด็นนะครับไอ้เรื่องของจุดโทษท้ายเกมเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่แฟนลำพูนเนี่ยเขาก็รับไม่ค่อยได้ถึงบางคนเนี่ยนะเราต้องบอกว่าบางคอมเมนต์เขาก็ไม่โอเคเขาบอกว่าอัปยศที่สุดเหยียบก่อนไม่เป่านะมงเองตกเองน่าอายโอ้โหคือแฟนบอล ลำพูนเขาก็แบบเหมือนกับว่า ลุ้นเยอะอะเนาะกับถ้วยนี้แต่สุดท้ายเขาไม่ได้ นะครับจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่านแล้วกันนะครับซึ่งเนี่ยครับคอมเมนต์เดือดๆนะ ขอแฟนบุรีรัมย์เม้นจุดโทษหน่อยควรให้ไหมเอาจริงๆจากใจเลยได้ไหม นะครับคือแฟนๆเขาก็ข้องใจอะเอาจริงนะว่ามันเป็นแบบที่เขาคิดไหมหรือว่าอย่างไรลำพูนเล่นสูสีหรือบางท่านเนี่ยถึงขนาดที่บอกว่าเฮ้ยไม่อายเหรอถามจริงเหยียบขาขนาดนั้นไม่ให้ฟาวล์เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องบอกว่า โอ้เป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงนะผมว่าแบบโหเดือดจริงอ่ะแล้วมีการขว้างปาขวดน้ำในสนามนี่เยอะนะครับแล้วแฟนบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็ต้องบอกเขาก็อาจจะไม่ได้คิดเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาถูกต้องอยู่แล้วอะเนาะก็ว่ากันไปตามกระบวนการแล้วกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้4แชมป์โอ้โหอย่างโหดแต่บางทีเนี่ยแฟนบุรีรัมย์เขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะถ้ากรรมการต่างชาติไม่พองั้นขอกรรมการที่มีภูมิลำเนาเดียวกับทีมฝั่งตรงข้ามบุรีรัมย์มาเป่าเลยได้ไหม จะได้เลิกงอแงโอ้โหคือเถียงกันซัดกันยับอะฝั่งทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ย เขาเอากรรมการไทยมาเป่าก็ว่าเขาโกงกรรมการนอกมาก็ว่าเขาโกงโอ้นั่นแหละประมาณเนี้ยมีทั้งสองฝั่งอ่ะผมก็พูดทั้งสองฝั่งนะครับก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนี่คุณเนวินชิดชอบก็ชูเลข4นะครับ4นิ้วกู้แชมป์4แชมป์ <laughs> อยากมีโมเมนต์แบบเป็นแชมป์เยอะๆบ้างเนาะหลายๆทีมเอ้าก็ว่ากันใหม่ฤดูกาลหน้านะครับนี่คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้จริงๆนั่นเองนะครับจบสักทีบอลไทยปีนี้อ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ